2ความลับพูดหน้ากล้องให้ได้ดีอย่างที่อยากจะพูด ปัญหาหลักๆของคนที่กำลังสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือแม้กระทั่งมือเก่าก็ยังเป็นอยู่บ้าง ก็คือการพูดหน้ากล้อง ไม่ว่าจะเป็นการพูดตอนอัดวิดีโอหรือว่าการไลฟ์สดก็ตาม เฮ้ย มันพูดไม่ได้ พูดไม่เก่ง พูดไม่คล่อง ไม่รู้จะพูดอะไร จริงๆแล้วเรื่องพวกนี้มันต้องผ่านการฝึกฝน ถูกไหม แต่วันนี้ปุ้ยเอาความลับที่ปุ้ยใช้กับตัวเองในการพูดหน้ากล้องยังไง ให้ได้ดีอย่างที่อยากจะพูด มาบอกให้กับพวกเราทุกคน ดีในที่นี้ของปุ้ยเนี่ย มันดีสำหรับเรานะ ไม่ใช่ดีสำหรับคนอื่น เพราะเราไม่มีทางรู้ว่าที่คนอื่นเขาบอกว่าดีสำหรับเขา มันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นถ้าตัวเราว่ามันดี มันดีหมดแหละ และสิ่งที่ปุ้ยใช้กับตัวเองก็คือ 1. พูดในเรื่องที่เรารู้ เพราะว่าเราจะพูดมันได้ดี 2. เขียนคอนเทนต์หรือเนื้อหาก่อนจะพูด วิธีเนี้ยมันทำให้ปุ้ยเรียบเรียงประโยคคำพูดได้เป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็จำเนื้อหาที่จะพูดได้ วิธีนี้มันจะได้ผลดีมากเลยนะสำหรับมือใหม่ และถ้าเราทำมันบ่อยๆ เราจะเก่งขึ้น ในแบบที่คิดคอนเทนต์ออกแล้วพูดหน้ากล้องได้เลย และพูดได้ดีด้วย หวังว่าวิธีนี้จะมีประโยชน์กับใครหลายๆคน เราจะเติบโตไปด้วยกัน รักคุณด้วยหัวใจ ปุ้ยปัง Inspire สวัสดีค่ะ